สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้นะเราจะมาตรวจสอบพลังงานผู้คนสังคมรอบข้าง ที่ พูดถึงแบล หรือว่านินทาถึงแบลว่าอย่างไรนะคะสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้าเรา 2-3 คนนะคะ นึกถึงใบหน้าของแบลนึกถึงชื่อของแบลนะคะ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เจมินาราศีมิถุนธาตุลม ปรัสราศีมีนธาตุน้ำ แอริสราศีเมษธาตุไฟจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนกุม แอร์ธาตุลมมิถุนกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา 2-3 คนมี58 3 23 12 20 1แล้วก็25ไม่มีไม่เป็นไร นึกถึงชื่อของแบลนึกถึงหน้าของแบลไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สังคมของแบลหรือว่าสังคมที่เขา รู้จักทั้งคุณและแบล นะคะ เขาพูดถึงคุณว่ายังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ รักสามเศร้าเราหลายๆคนนะคะ เขาพูดถึงคุณว่ายังไงเกี่ยวกับรักสามเศร้า เราหลายๆคน สังคมที่รู้จักกับคุณและสังคมที่รู้จักกับแบลนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ย มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความมั่นคงทางด้านจิตใจมั่นคงทางด้านของการเงิน คุณนิ่งคุณไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็มองว่าคุณคงจะไม่ได้เสียใจแล้ว และคุณก็พยายามที่จะปล่อยให้เรื่องราวสถานการณ์มันเกิดขึ้นนะคะ แม้กระทั่งแบลจะแย่งชิงคนรักของคุณไป คุณนะมองว่าเป็นวิบากกรรมชะตากรรมแล้วคุณก็คือแบบไม่ได้สนใจอ่ะใช้ชีวิตนะคะ มีความสุขนะอิสระเสรีร้องรำทำเพลงนะคุณนิ่งมากนะคุณเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง จนปัจจุบันนี้คุณน่าที่จะมีชีวิตที่ดีมีอาชีพการงานที่ดีนะคะคุณไม่ได้ต้องการที่จะไปทำร้ายนะชีวิตของแบลกับคนรักของคุณ คุณปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม <laughs> เป็นไปตามนะคะวิบากกรรมนะคะแบลแย่งชิงคนรักของคุณไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของแบลและแบลก็จะต้องเจอวิบากกรรมแน่ๆส่วนตัวของคุณเนี่ย นะเป็นโสดแล้วนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแล้วใช้ชีวิตโสดมีความสุขนะคะ อยากจะไปไหนอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องไปรับผิดชอบ นะหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรัก นะคะเขามองว่าคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดี นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่น่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ เจอวิบากกรรมความรักเนี่ย แล้วก็ชีวิตต้องลำบากนะ เหนื่อยลำบากมาคนเดียวกว่าที่จะต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนอดทนมาได้เนี่ยนะคะ กว่าที่จะผ่านความทุกข์ยากมาได้เนี่ย ก็รู้สึกว่านะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ นะคะ มีความที่เสียอกเสียใจมากพอสมควรแหละนะ แต่ปัจจุบันนี้ นะคะ ผู้คนที่รู้จักกับคุณมองว่าคุณใช้ชีวิตโสดมีความสุขแล้ว ปล่อยวางแล้วไม่ได้สนใจแบ๊วกับคนรักของคุณแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สังคมที่รู้จักนะคะกับคุณและก็แบ๊วนะคะ พูดถึงเรื่องราวที่แบ๊ว แย่งชิงคนรักของคุณไปยังไงนะคะ มาดูซิ แบ๊วถูกสังคมนินทาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่ายังไงนะคะ หรือว่าสังคมจะชื่นชมแบ๊วนะคะ ว่าแบ๊วเก่ง เรามาดูกัน สังคมที่รู้จักกับแบ๊วนะคะ นินทาว่าแบ๊ว ได้แย่งชิงคนรักของคุณไปแล้ว แบ๊วนะถูกนินทาว่ายังไง Page of Swords เขาบอกว่าแบ๊วเนี่ย คือมีความดื้อ มีความเอาแต่ใจตัวเอง นะ อยากเป็นภรรยาที่หนึ่งนะ อยากเป็นตัวจริง อยากมีความสุข อยากได้รับคำชื่นชม อยากจะเหมือนกับว่า ได้รับ ความโดดเด่นนะคะ เหนือกว่าคุณนะคะ แต่ชีวิตแบลไม่ได้มีความสุข นะคะ สังคมที่รู้จักกับแบลเนี่ยบอกว่า ชีวิตแบลไม่ได้มีความสุขหรอก สิ่งที่ได้มา สิ่งที่แย่งชิงมา มันคือความทุกข์ทางใจ แม้จะดูภายนอกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข นะคะ มาแล้วนะคะ มาแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เนี่ย ทุกคนก็ยังมองว่าแบลเนี่ยคือ เป็นคนที่พยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ทุกรูปแบบ นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำพิธีแต่งงานมั่นหมายหรือว่าประกาศให้คนอื่นรู้นะ แต่สิ่งที่แบลรู้อยู่แก่ใจว่า สิ่งที่ได้มามันไม่มีความสุขหรอก มันไม่ใช่ความรักหรอกนะ มันเป็นการ ตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะ คือมันก็คงจะอยู่ไม่นานนั่นแหละนะคะ ความสุขก็มี เพียงแค่ความสุขชั่ว ครั้งชั่วคราว หรือว่า เหมือนกับระยะเวลาที่แบลมีความสุขกับสิ่งที่แบลได้รับเนี่ย มันอยู่ไม่นาน นี่คือสิ่งที่ผู้คนพูดนะคะ เหมือนกับ กระยิมยิ้มย่องไปเถอะอะไรเงี้ยนะคะ คืออยู่ได้ไม่นานหรอกนะ อะไรที่มันไม่ใช่ของของตัวเองอ่ะ ไปได้มาไม่ถูกต้อง แม้จะพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันถูกต้องก็ตามนะคะ และผู้คน ที่รู้จักกับแบลบอกว่า แบลเนี่ยพยายามที่จะแสดงออกให้ทุกคนเห็น ว่าชีวิตแบลกับครอบครัวมีความสุขนะ แต่จริงๆแล้ว คนที่เขาเจอปัญหาจริงๆอ่ะพูดถึงคุณนะคะ บอกว่าการที่คุณอ่ะเป็นคนที่ ชีวิตครอบครัวแตกแยกจริงๆเนี่ยไม่เห็นคุณจะทำอะไรเลย ไม่เห็นคุณจะดิ้นรน นะจะอยากได้อยากมีอะไรเลยนะคะ ชีวิตของคุณคือแบบอยู่ดีๆอ่ะแบลก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต นะคะ แล้วแบลก็แย่งชิงมา แต่ท้ายที่สุดแบลก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยืนยาวต่อไปได้ หรือมันเกิดความทุกข์ในใจนะคะ แล้วก็บอกใครไม่ได้นะ มันได้มารูปแบบไหน มันได้มาโดยที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไปประกาศบอกคนอื่นเนี่ย ใครเขาจะเชื่อนะคะ ก็ต้องพยายามที่จะเหมือนกับปั้นหน้า นะ และผู้คนในสังคมแบลนะคะ ก็มองว่า สงสารเนาะ สงสารคนที่ถูกแบลแย่งชิงคนรักมา ตอนนี้คงจะเสียใจน่าดู หรือว่าชีวิตคงจะลำบากน่าดูอ่ะ ถ้าแบบเขามี ลูกมีอะไรภาระร่วมกันนะคะ แต่เชื่อว่า แบลแย่งชิงคนรักของคุณมาเนี่ย คือยังไงมันก็ต้องเจอในเรื่องของวิบากกรรมนั่นแหละนะ คนเจ้าชู้เนี่ย คนนิสัยไม่ดี คนที่แบบคือไม่ รักครอบครัวไม่รักภรรยาเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วแบลก็จะต้องเจอเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน แล้วเขาก็พูดถึง คนรักของคุณ คนรักเก่าของคุณว่ามีความเจ้าชู้ มีความที่แบบไม่ซื่อสัตย์ต่อความรัก ไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยา ท้ายที่สุดแล้วก็คงจะทำตัวนะเหมือนกันนั่นแหละนะ เวลามาอยู่กับแบลถ้าเบื่อแบลเมื่อไหร่นะคะ ก็คงต้องไปเริ่มต้นใหม่ ไปหาความสัมพันธ์ใหม่แน่ๆนะคะ และผู้คนที่รู้จักกับ ความสัมพันธ์ของแบลและคุณนะคะ ก็มองว่า ตัวของแบลเนี่ยพยายามที่จะบังคับ หรือว่าพยายามที่จะพูดหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ให้ความรักที่ได้มานะคะ มันเหมือนกับว่าคือ อยู่ด้วยกันตลอดไป เหมือนเชื่อมั่นว่ามันเป็นพรหมลิขิตนะ ถึงได้มาเจอกัน ถึงได้มาอยู่ด้วยกัน ส่วนนะคะ คุณเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่ คนรักเก่าของคุณ เลือกที่จะเดินหนีมานะคะ คือตบมือข้างเดียวมันไม่ดังไงนะคะ คนรักของคุณเลือกที่จะมารักกับแบล นะคะ แล้วผู้คนก็เลยมองว่า มันก็จริงอะนะ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง คนรักของคุณเลือกที่จะมา รักนะมาอยู่กับแบลท้ายที่สุดแล้วนะวิบากกรรมมันก็เกิดกับคนสองคนนี่แหละมันไม่ได้เกิดกับใครคนใดคนหนึ่งหรอก นะแต่คนที่แบบเจ็บปวดเสียใจก็คือคนที่เหมือนกับไม่รู้อิโหนอิเหน่นะคะก็ต้องเหมือนกับว่าปล่อยให้วิบากกรรมมันทำงานต่อไปไม่มีใครที่จะไปบอกไปสอนใครได้นะมันเป็นความรู้สึกชอบส่วนตัวนะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณก่อนส่วนคนที่จะต้องรับกรรมก็คือแบลกับคนรักของคุณนั่นเอง ผู้คนนะคะที่รู้จักกับคุณ หรือว่ารู้จักกับแบลก็พูดถึงคุณว่า คุณอาจจะมีคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาก็ได้ นะมีความรักที่ดีกว่าเข้ามาก็ได้นะอยู่ที่ว่าคุณน่ะเลือกที่จะมีความรักใหม่หรือเปล่า นะคะก็คือ เชื่อว่าคุณน่าที่จะเจอคนที่ดีนะคะรักคุณจริงๆแล้วก็ มีความรักมีความเมตตาแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกับคุณจริงๆหรือถ้าหากคุณไม่ได้คิดที่จะมีใคร คุณอาจจะรอสามีของคุณคนรักของคุณกลับไปก็ได้นี่คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ และผู้คน ที่รู้จักกับคุณแล้วก็แบลนะคะพูดถึงแบลว่า โอ้ยอีก ไม่นานหรอกนะคะประมาณที่แบบคนรักของคุณก็คงจะกลับไป หาคนเก่านั่นแหละถ้าคนเก่าไม่มีใครนะคะประมาณเนี้ยนะคะเขาบอกว่าคนรักของคุณน่าที่จะเหมือนกับว่า แบบ อาจจะมีความเบื่อหน่ายนะคะเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับไปหาคุณเองหรือถ้าไม่ได้กลับไปหาคุณก็คงจะไปเริ่มต้นหาความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าเลิกกับแบลไปเพราะว่าคนแบบนี้เชื่อใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ นะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบเหมือน น่าที่จะมีในเรื่องของการที่ ชอบเข้าสังคมชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยว นะคะจะไปรักใครจริงล่ะนอกจากรักตัวเขาเองแม้จะเหมือนกับว่า มีครอบครัวกับคุณมีลูกกับคุณหรือว่าเคยรักคุณแค่ไหนก็ตามเนี่ยก็ยังทรยศหักหลังคุณได้มาอยู่กับแบลได้เลยเชื่อเถอะแบลนะคะไม่สามารถที่จะทำให้คนรักของคุณเนี่ยอยู่กับแบลได้นานหรอกนะคะ ผู้คนพูดถึงนะแล้วก็พูดถึง แบลกับคนรักของคุณว่าโอ๊ย มันก็เกิดมาจาก กิเลสตัณหาราคะนั่นแหละที่มาเจอกันเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มันหลงไหล ไม่ได้อยากจะลงทุนชีวิตหรอก มันเหมือนกับว่าพอเหมือนไปมีอะไรที่มันลึกซึ้งกันแล้วมันก็ จินตนาการหรือว่า คิดไปเองว่าเขารักแล้วก็อยากได้เขามาเป็นคู่ชีวิต นะจนหลงผิดเห็นผิดเป็นชอบทำให้คนอื่นเขาเจ็บปวดเสียใจ แต่นะคะเหมือนจะไม่รู้อะไรเลยเนาะว่าวิบากกรรมผิดศีลข้อ3เนี่ย มันรุนแรงนะท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง วิบากกรรมได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาพูดกันคือแบบเหมือนประมาณแบ๊วกับคนรักของคุณนะมีอะไรลึกซึ้งกันแล้วนะคะแล้วแบ๊วก็ประมาณที่คิดว่าคนรักของคุณอะลุ่มหลงนะแล้วก็ทำให้แบ๊วอยากได้คนรักของคุณนะคะมาเป็นชีวิตคู่หรือว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้กฎหมายใช้หลายสิ่งหลายอย่างบังคับคนรักของคุณ ให้นะคะ มาอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า มันเกิดมาจากความรู้สึกความต้องการกิเลสต่างๆเนี่ยแหละนะคะท้ายที่สุดแล้ว ความรักของแบ๊วกับคนรักของคุณแม้มันจะมีความเป็นครอบครัวกันก็ตามแต่สิ่งที่มันนะคะยังฝังลึกอยู่ในจิตใจอ่ะมันคือความกลัวมันคือความเครียดที่วันใดวันหนึ่งนะคะเมื่อไหร่ที่ แบ๊ว กับคนรักของคุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะเหมือนกับคือมันหมดเวรหมดกรรมอะนะคะหรือว่าหมด passion ต่อกันคนรักของคุณอาจจะไป มีความสัมพันธ์อื่นนะคะหรือว่านอกใจแบลก็ได้ นี่คือสิ่งที่แบลก็กลัวอยู่ว่าวิบากกรรมมันจะทำงานเมื่อไหร่ นะคนรักของคุณจะเจ้าชู้เมื่อไหร่นะจะควบคุมความรักความสัมพันธ์นี้ได้นานแค่ไหนนะคะวันเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปแบลก็จะเริ่มนะคะขี้เหร่ลงขี้เหร่ลงนะความเป็นครอบครัวมันก็มีอยู่จริงแหละแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะความต้องการของคนเราอ่ะกิเลสตัณหาราคะนะมันมีมากกว่าความรู้สึกผิดชอบชั่วดีท้ายที่สุดแล้วชีวิตแบลกับคนรักของคุณก็ต้องจบลงไป หรือว่าคนรักของคุณอาจจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าแบลอาจจะเบื่อหน่าย กับความรักครั้งนี้แล้วก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่เองก็ได้นี่คือสิ่งที่เขาพูดกัน นะคะก็รู้สึกว่ามันน่าที่จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนสังคมรอบข้างนะมีความรู้สึกว่าความรักของแบลอ่ะมันไม่หวานชื่นรื่นรมเหมือนเดิมแล้วนะก็เลยพูดถึงกันว่า วิบากกรรมคงกำลังจะทำงานนี่แหละมั้งนะคะนี่คือสิ่งที่ผู้คนพูดถึงแบล ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ